ซึ่งวันนี้ก็ ติดตามกันนะคะสำหรับข่าวสารที่เรากำลังติดตามอยู่นะคะนั่นคือในส่วนของพยากรณ์อากาศนะคะโดยในช่วงนี้ค่ะเราจะเห็นว่า สองถึงสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะทางกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะก็มีการแจ้งเตือนนะคะสำหรับการเปลี่ยนแปลงของลักษณะอากาศนะคะซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการแถลงเตือนประชาชนระมัดระวังฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะแล้วก็คลื่นลมแรงนะคะซึ่งมีผลกระทบนะคะก็คือตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบหก นะคะจนถึง ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะซึ่งก็จะมีผลกระทบนะคะแล้วก็ลักษณะอากาศในวันนี้นะคะถ้าเกิดเราดูในโซนของ พื้นที่เขตเทศบาลเมืองปัตตานีนะคะก็เริ่มมีฝนโปรยลงมาแล้วนะคะแล้วก็มืดครึ้มกันมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะคะแล้วก็มีการแบบว่าฝนตกบางพื้นที่นะคะซึ่งก็ไม่ได้กระทบรุนแรงมากนะคะสำหรับในส่วนของพายุโซนร้อนตาหลิมนะคะแต่เราจะดูภาพรวมนะคะวันนี้เนี่ยนะคะเราจะนำในส่วนของ ทางกรมอุตุนิยมวิทยานะคะก็มีการแถลงนะคะสำหรับในเรื่องของการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนนะคะเดี๋ยวเราจะย้อนไปดูไปฟังนะคะไปชมนิดนึงนะคะเมื่อวันที่ สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะแล้วก็ผลกระทบเนี่ยนะคะจนถึงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามนะคะว่าจะมีผลกระทบอย่างไรแล้วก็มีการรายงานถึงสภาพอากาศอย่างไรบ้างนะคะเชิญติดตามได้เลยค่ะ
วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยานะคะมาแถลงข่าวในรอบช่วงเย็นนะคะเนื่องมาจากว่าเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ค่ะทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการออกประกาศนะคะแจ้งเตือนประชาชนนะคะเรื่องที่จะมีฝนตกหนักและฝนตกหนักมากนะคะรวมทั้งมีคลื่นลมแรงนะคะในฝั่งทะเลฝั่งด้านอันดามันกับอ่าวไทยตอนบนนะคะ
ไม่เป็นไร
ซึ่งเกิดจากปัจจัยหลักสามปัจจัยด้วยกันนะคะปัจจัยแรกก็คือเกิดจากตัวมรสุม
เฮ้ย อ๋อก็เปิดแล้ว อ๋อ
ตะวันตกเฉียงใต้นะคะที่ทวีกำลังแรงขึ้นนะคะปัจจัยที่สองก็คือเป็นร่องมรสุมหรือร่องความกดอากาศต่ำนะคะพาดผ่านประเทศไทยตอนบนนะคะไม่ว่าจะเป็นในช่วง
ได้ตรง อันนี้ เปิดสิไม่ได้ยินเหรอ
ภาคเหนือกับภาคอีสานตอนบนนะคะแล้วก็ปัจจัยที่สามก็คือเมื่อช่วงเช้านะคะมี การก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะคะบริเวณเกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์นะคะซึ่งในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะจะจะพบว่าเขาได้ทวีความรุนแรงขึ้นนะคะเป็นพายุ depression ซึ่งมีแนวโน้มนะคะว่าจะมีการทวีความรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะจนกลายเป็นพายุโซนร้อนนะคะในวันพรุ่งนี้เช้านะคะซึ่งถ้าพรุ่งนี้ค่ะเขาทวีความรุนแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนเนี่ยจะมีชื่อนะคะชื่อว่าพายุโซนร้อนมาตา ขอโทษนะคะเออตาลิมค่ะขอโทษค่ะตาลิมนะคะซึ่งเป็นชื่อของอ่า ตั้งเป็นของชื่อภาษาฟิลิปปินส์นะคะแปลว่าคมมีดนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะเขาก็จะเคลื่อนตัวไปทางด้านทิศตะวัน ตะวันตกเฉียงเหนือนะคะขึ้นไปตามภาพที่เห็นนะคะจะเห็นได้ว่าเขาค่ะก่อตัวตรง เกาะลูซอนตอนเหนือของประเทศฟิลิปปินส์นะคะแล้วเขาก็จะลงในส่วนทะเล จีนใต้เอทะเลนี้นะคะแล้วเสร็จแล้วเขาก็จะเคลื่อนตัวมาเรื่อยๆนะคะทางไปแนวโน้มไปในทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะแล้วก็คาดว่าจะขึ้นสู่ฝั่งนะคะตรง เกาะไหหลำแล้วเข้าสู่ตอนบนของประเทศเวียดนามนะคะในช่วงของวันที่สิบแปดนะคะกับสิบเก้านี้นะคะซึ่งพอเขาทวีความรุนแรงเป็นพายุโซนร้อนปุ๊บพอขึ้นฝั่งเนี่ยเขาก็จะอ่อนกำลังลงกลายเป็นพายุ depression แล้วก็จะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับนะคะแต่เหตุที่ จะทำให้เกิดผลกระทบกับประเทศไทยนะคะทั้งที่พายุเนี่ยแนวแนวไม่ได้เคลื่อนสู่ประเทศไทยโดยตรงแต่เขาก็จะผ่านทางด้านสปป.ลาวกับภาคเหนือกับภาคอีสานตอนบนซึ่งอันนี้ค่ะอิทธิพลของตัวหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเนี่ยค่ะที่เวลาเขาเคลื่อนตัวมาบริเวณนี้ปุ๊บเขาจะเป็นปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งนะคะที่จะดึงทำให้มรมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงอยู่แล้วจะทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นทำให้ปัจจัยนี้แหละค่ะต่างๆเหล่านี้จะทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือกับภาค อีสานตอนบนนะนะคะจะมีปริมาณฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะซึ่งอันนี้ค่ะก็อยากจะขอเตือนแจ้งเตือนให้ประชาชนนะคะระมัดระวัง น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะคะซึ่งอาจจะเกิดขึ้นโดยบริเวณพื้นที่เชิงลาดเขานะคะซึ่ง ตัวนี้ค่ะแต่ก็อย่างที่บอกค่ะที่ที่กรมอุตุนิยมวิทยาออกมาแจ้งเตือนล่วงหน้านี้ก็คืออยากจะให้พี่น้องประชาชนนะคะที่อยู่ทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะอันนี้ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งนะคะโอกาสทองในช่วงนี้นะคะที่เราจะต้องกักเก็บน้ำไว้นะคะเนื่องจากว่ามันมีปริมาณฝนที่ตกหนักถึงหนักมากนะคะซึ่งอันนี้อาจจะอยากจะให้ประชาชนทุกท่านนะคะช่วยกันสำรองน้ำไว้เพื่อ เกษตรกรนะคะเอาไว้ใช้ทำการเกษตรก็อย่างที่บอกค่ะว่าในช่วงสิงหาถึงกันยายนเนี่ยค่ะก็มีแนวโน้มนะคะที่จะมีพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยนะคะเฉลี่ยแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง ลูกแต่ก็อย่างที่บอกค่ะว่าในช่วงระยะเวลานี้เมื่อมีฝนตกหนักถึงหนักมากก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนนะคะช่วยกันกักเก็บน้ำไว้ใช้นะคะเพื่อ สำรองไว้ในยามฉุกเฉินนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยหนึ่งที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาอยากจะแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนนะคะในส่วน ในคลื่นลมแรงในฝั่งทะเลนะคะอันนี้ก็มีผลไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งทะเลอันดามันกับ ฝั่งอ่าวไทยนะคะตอนบนเนี่ยค่ะก็จะมีแนวโน้มที่มีคลื่นสูงนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในช่วงที่ในบริเวณที่มีฝนตกหนักมากนะคะก็คือมีแนวโน้มที่จะขึ้นคลื่นสูงเกินสี่เมตรนะคะส่วนในบริเวณที่มีฝนตก มีฝนฟ้าคะนองเป็นบางบางแห่งเนี่ยก็คือจะอยู่ในช่วง สองถึงสี่ เมตรนะคะอันนี้ก็อยากจะ เตือนว่าชาวเรือบริเวณทะเลฝั่งอันดามันกับอ่าวไทยตอนบนนะคะเรือเล็กก็ควรงดออกจากฝั่งค่ะ
ค่ะท่านคะใน Facebook Live นะคะขณะนี้มีผู้รับชมเยอะเหมือนกันค่ะก็สอบถามเข้ามาทักทายเข้ามานะคะแล้วก็ถามว่าพายุจะเข้าประเทศไทยหรือเปล่าคะ
คืออย่างที่เห็นเส้นทางพายุนะคะก็คือเขาไม่ได้เข้าตรงๆอะค่ะเขาจะเข้าบริเวณเฉียดเฉียดไปทางสปป.ลาวตอนบนนะคะหรือว่าประเทศจีนตอนใต้ซึ่งอย่างที่บอกค่ะว่า อิทธิพลชายขอบของของไอตัวไอหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเนี่ยค่ะเขาจะดึงไอตัวมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กับประกอบกับอย่างที่บอกค่ะเรามีร่องมรสุมที่มาพาดผ่านประเทศไทยตอนบนอยู่แล้วซึ่งอันนี้ค่ะก็จะเป็นสามปัจจัยที่จะทำให้เกิดฝนค่อนข้างเยอะค่ะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเลยค่ะ
ค่ะท่านคะคือลักษณะนี้ซึ่งซึ่งจะส่งผลกระทบจากบ้านเราตั้งแต่วันที่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบเนี่ยจะมีเลทไปหรือเปล่าหรือเปล่าคะ
เบื้องต้นก็คาดการไว้ถึงวันที่ยี่สิบนะคะก็ไม่น่าจะ เลทไปกว่านั้นเพราะอย่างที่บอกค่ะว่าพอตัวพายุเนี่ยค่ะพอเขาขึ้นฝั่งแล้วเขาจะอ่อนกำลังลงเรื่อยๆนะคะจากพายุโซนร้อนเป็นพายุ depression แล้วก็เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเพราะว่ายิ่งเข้าไปในในพื้นในพื้นดินประเทศอะค่ะในฝั่งแผ่นดินแล้วเนี่ยเขาก็จะอ่อนกำลังลงไปเรื่อยๆอะค่ะ
ค่ะมีคำถามเข้ามานะคะบอกว่าวันที่สิบเก้ากรกฎาคมพายุ หมุนนี่นะคะจะขึ้นฝั่งทางตอนบนของเวียดนามมีความเร็วประมาณเท่าไหร่ครับอัตราที่กลับบ้านเราไม่ทราบเท่าไหร่ครับ
อันนี้อาจจะต้องดูตอนช่วงใกล้ๆอีกทีนึงอย่างที่บอกค่ะเราต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดซึ่งตอนนี้นะคะมันยังเป็น depression อยู่นะคะและเบื้องต้นนะคะพรุ่งนี้เช้าต้องมาติดตามอีกทีว่าเขาจะทวีกำลังแรงจนสามารถขึ้นไปสู่เป็นพายุโซนร้อนได้หรือไม่นะคะอย่างที่บอกแต่ตอนนี้จากการที่วิเคราะห์จาก การเอานำข้อมูลมาวิเคราะห์นะคะแล้วก็พบว่ามันมีแนวโน้มที่จะทวีความรุนแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนค่ะ
ค่ะถามต่อนะคะว่าพายุที่เข้าบ้านเราเนี่ยจะเข้าโซนไหนก่อนคะภาคไหนบ้างคะที่จะได้รับผลกระทบก่อนคะ
ค่ะเบื้องต้นก็ส่วนมากแล้วนะคะพายุถ้าก่อตัวในบริเวณทะเลจีนใต้หรือว่าฝั่งนี้นะคะคือฝั่งที่จะรับเต็มๆก็จะเป็นภาคอีสานกับภาคอีสานที่จะโดนก่อนเพื่อนเลยนะคะแต่คราวนี้ก็อย่างที่บอกค่ะว่าพอเขาขึ้นทิศทางเขาไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือพอเขาจะเขาจะเบ้ขึ้นไปข้างบนเนี่ยค่ะก็ปรากฏว่าก็เนี่ยค่ะตรงอีสานตอนบนนะคะกับภาคเหนือตอนบนเนี่ยก็คือก็จะจะโดนค่อนข้างเยอะนิดนึงอะค่ะ
ค่ะสุดท้ายนะคะท่านอธิบดีคะก็ ในเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะที่จะได้รับผลกระทบกับบ้านเราซึ่งจะที่ผ่านมายังไม่ได้รับปริมาณน้ำฝนเท่าที่ควรรวมไปถึงเขื่อนก็กักเก็บน้ำก็ยังน้อยอยู่ค่ะก็อยากให้ที่ดีฝากถึงพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ
ค่ะก็อย่างที่แจ้งไปเบื้องต้นแล้วนะคะว่าอาทิตย์หน้าเป็นโอกาสทองซึ่งเนี่ยค่ะไม่ว่าจะยิ่งเป็นการที่ฝนตกหนักหนักมากในบริเวณภาคเหนือตอนบนกับภาคอีสานตอนบนเนี่ยค่ะอันนี้ค่ะจะเป็นตัวที่เป็นข่าวดีนะคะเพราะว่าเขาตกเหนือเขื่อนนะคะดังนั้นนะคะเป็นโอกาสที่เขื่อนนะคะจะเปิดการกักเก็บน้ำรองรับน้ำได้เลยนะคะรวมทั้งอ่างเก็บน้ำต่างๆที่อยู่ในบริเวณจังหวัดต่างๆในแถบ จังหวัดที่อยู่ภาคเหนือตอนบนกับภาคอีสานตอนบนนะคะอยากจะให้รองรับน้ำไว้ให้ได้มากที่สุดนะคะเพื่อเอาไว้ใช้ค่ะ
ค่ะขอบคุณท่านอธิบดีค่ะในการแถลงข่าวครั้งนี้นะคะขอบพระคุณท่านผู้บริหารทุกท่านด้วยค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะนั่นคือทางกรมอุตุนิยมวิทยานะคะก็มีการแถลงเตือนพี่น้องประชาชนนะคะสำหรับในช่วงที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะในหลายพื้นที่นะคะแล้วก็ผลกระทบจากพายุโซนร้อนตาหลิมด้วยนะคะซึ่งก็นะคะก็คงจะต้องติดตามกันนะคะจนถึงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้นะคะโดยทางกรมอุตุนิยมวิทยานะคะก็มีการ จัดสัมมนาประยุกต์ใช้แบบจำลองทางคอมพิวเตอร์ศึกษาด้านการเคลื่อนตัวของขยะในอ่าวไทยนะคะโดยวันนี้นะคะดรชมภารีชมภูรัตน์นะคะอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะคะก็เป็นประธานในการเปิดสัมมนานะคะโครงการประยุกต์ใช้แบบจำลองทางคอมพิวเตอร์นะคะเพื่อการศึกษาการเคลื่อนตัวของขยะในอ่าวไทยนะคะโดยจัดขึ้นเพื่อเป็นการเผยแพร่ผลงานแล้วก็ผลผลิตที่ได้จากโครงการนี้นะคะให้สาธารณชนเนี่ยนะคะได้รับทราบนะคะภายในการสัมมนาก็จัดให้มีการบรรยายนะคะในเรื่องของรายละเอียดโครงการนะคะแล้วก็ หลักการนะคะโปรแกรมนะคะที่ใช้ในโครงการประยุกต์ใช้แบบจำลองนะคะของคอมพิวเตอร์เพื่อศึกษาการเคลื่อนตัวนะคะของขยะในอ่าวไทยนะคะตลอดจนรายละเอียดการทำงานของ tracker นะคะหรือว่าหุ่นทุ่นลอยนะคะที่ใช้เป็นตัวแทนขยะโดยมีดร.วัฒนากันบัวนะคะผู้อำนวยการกองพัฒนาอุตุนิยมวิทยาแล้วก็คณะผู้บรรยายนะคะซึ่งก็มีหลายท่านเลยทีเดียวนะคะที่มีการประชุมในวันนี้กันนะคะซึ่งนะคะก็นะคะก็คงจะต้องแจ้งเตือนนะคะสำหรับลักษณะอากาศเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะในส่วนของพื้นที่เขตเทศบาลเมืองปัตตานีถ้าเกิดคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่รับฟังรับชมรายการของเราอยู่นะคะจะบอกว่าอากาศตอนนี้ในส่วนของเขตเทศบาลเมืองปัตตานีก็มีฝนตกลงมานะคะแต่ว่าอาจจะไม่หนักมากนะคะแต่ก็ เป็นปัญหานะคะของผู้ปกครองนะคะที่ช่วงเวลานี้เนี่ยนะคะทุกคนจะต้องเดินทางไปรับลูกหลานที่โรงเรียนนะคะวันนี้อาจจะรถติด <laughs> เพราะว่าฝนตกเมื่อไหร่เนี่ยรถติดนะคะทันทีเลยนะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางด้วยละกันนะคะแล้วก็เดินทางด้วยความปลอดภัยด้วยนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมสามารถที่จะดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับลักษณะอากาศได้นะคะไม่ว่าจะเป็นทางเพจใหญ่ก็คือกรมอุตุนิยมวิทยานะคะหรือว่า ทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะก็สามารถที่จะเช็คข้อมูลนะคะสำหรับพยากรณ์อากาศได้ทั่วประเทศนะคะหรือว่าอาจจะ เจาะไปที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปดูทางเพจได้เลยนะคะก็เป็นข้อมูลนะคะรวมถึงรายการร่วมแรงร่วมใจชายแดนใต้นะคะก็จะนำในส่วนของพยากรณ์อากาศนะคะมาให้คุณผู้ฟังได้ติดตามกันเป็นประจำด้วยนะคะ